ไปเรื่อยๆ
ซึ่งไอเดียของแพทย์หญิงพรทิพย์ในเชิงหลักการเนี่ยก็ถูกต้อง
ถูกต้องฮะ
แต่ว่าเราต้องแยกให้ออกไงเพราะว่าถ้าเราอ่านข่าวเราต้องมีสตินิดนึงเพราะว่าคุณหมอพรทิพย์ไม่ได้พูดอะไรทุกเรื่องแล้วผิดแต่ว่าแน่นอนบทบาทของคุณหมอพรทิพย์ในการต่อต้านระบบทักษิณในการที่ผ่านมาเนี่ยเยอะ
ปัญหาคือ
นะครับแต่ว่าเราก็ต้องตั้งสติก่อนว่าสิ่งที่แกเตือนเนี่ยมันก็ดีกับฝ่ายตำรวจเองด้วยในระยะยาวอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ ตำรวจต้อง
ใช่
เราต้องแยกก่อน
ระมัดระวังในการ
แต่
ทำคดี
อย่าเพิ่งไป
ตำรวจ
แบบนี้
แยกเจตอย่าเพิ่งไปมองเจตนาในแง่ลบทั้งหมด
เขาห่วงตรงนี้นะฮะประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ฮะประเด็นคือสิ่งที่คุณหมอพรทิพย์พูดเรื่องรัฐตำรวจ มาพูดเอาตอนนี้ไง
ใช่
ทั้งที่กระบวนการเนี่ยมันมีมาแต่ชั่วเก่าชั่วกันตั้งนานแล้ว
อืม ครับ
ควรจะพูดทุกกรณีแต่ว่าก็โอเคก็ฟังเอาไว้มันก็ดีกับตำรวจเองฉะนั้นจากวันนี้ไปก็ระมัดระวังขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ เพราะว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ตำรวจนั้นคาดไม่ถึงก็ได้เวลาทำคดีอย่างนี้สิ่ง
ใช่
ครับ
ใช่
ที่ตำรวจไม่รู้อาจจะยังมีก็ได้
ใช่ฮะใช่ฮะ
นะฮะเดี๋ยวมาคุยกันต่อไม่ใช่เฉพาะหมอพรทิพย์ที่เข้ามาแจมในเรื่องนี้ด้วยฝ่ายการเมืองลงมาหม
ครับ ครับ
ครับ
ดเลยนะฮะตั้งแต่รองนายกจนถึงฝ่ายค้านนะฮะสักครู่เดี๋ยวมาดูกันฮะ
ครับผม ครับ
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับ
ครับ
วันนี้เรามีแจก รางวัลจาก Major Cineplex ด้วยนะครับเป็นตั๋วหนัง5รางวัลแล้วก็โบว์ลิ่ง5รางวัลด้วยกันนะครับ
ครับ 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 มีอีกครับมีแถมมาอีกครับ
ครับ
เราจะแจกตั๋วหนัง10ใบนะครับ5รางวัลที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องประชาธิปไตยในรอบสื่อในวันที่17ที่จะถึงนี้
17 มิถุนายนรอบสื่อประชาธิปไตย
ครับ
Paradocracy
ครับ ทีมประชาสัมพันธ์ของ Paradoxracy เนี่ยส่งมาให้นะครับในนามของ
อืม
Wake Up Thailand นะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดหมายความว่าไปถึงเนี่ยไปนั่งตรงที่ที่เขียนว่า
อืม
Wake Up Thailand เลย
ครับ
นะครับ5รางวัลจะได้ไปดูเป็นคู่
ฮะ
นะครับอันนี้เดี๋ยวก็คุณปื้มช่วยคิดมาแล้วกันว่าจะเอาเรื่องอะไร
ครับ ก็ส่ง SMS เข้ามากันได้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่มีคำถามอะไรยากแล้วกันนะฮะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการเข้ามาดีๆแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ครับโอ้โหแต่ที่ผ่านมานี่ผมอ่านความคิดเห็นวันนี้ของทีมงานเนี่ยนะครับความจริงแม้น่าจะมีทีมงานเราไม่ใช่ทีมงานฮะผู้ชมเนี่ยน่าจะมาเป็นทีมงานนะครับโอ้โหรายละเอียดแม่นมากนะครับแต่ละคนนี่
ฮะ
<laughs> ล้วนพูดถึงหมอพรทิพย์นะครับโอ้โหหมอพรทิพย์นี่ แกก็โดนเยอะนะฮะ
โจทย์จะเยอะฮะ
โจทย์แกเยอะฮะตั้งแต่
ฮะ
GT 200มาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็หลายคดี
GT 200นี่เป็นภาพแกเลยฮะกลายเป็นภาพไปเลยซึ่ง เสียดายเหมือนกันฮะ
นั่นแหละฮะ แต่ก็โอเคเราก็ต้อง ตั้งสติกับหมอพรทิพย์หน่อย
ครับ
นะครับหมอพรทิพย์บางเรื่องแกพูดบางคือมันก็ดีกับเราอะเราก็ต้องปรับตัว
ครับ
บางเรื่องแกพูดผิดของแกแกก็ต้องรับผิดชอบไป
ฮะ
นะครับก็เพื่อประโยชน์ทุกฝ่ายครับ
มีความพยายามที่จะโยงเสไอซ์เข้ามาเนี่ยเสไอซ์ก็เลยออกมาพูดเลยฮะพลเอก
ครับ เสไอนี่เขาเป็นใครฮะผมเคยได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
อยากเจอไหมฮะ
ผมอยากเจอเสไอแต่ผมไม่อยากเจอคนที่เสไอส่งมา
อันนี้ตอบดี
ใช่ไหม
พลเอกไตรรงค์อินทรทัตฮะพลเอกไตรรงค์อินทรทัต อดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ว่าเป็นคนที่สังคมมองว่ามีอิทธิพลนะฮะ
ครับ
ครับ
ออกมาบอกว่ามีความพยายามที่จะโยงให้เข้ามาเป็นประเด็นทางการเมืองและพุ่งเป้ามายังรัฐบาลเป็นหลักโดยมีการผูกโยงว่า
ครับ ครับ
รัฐเป็นคนทำ อยาก จะบอกว่าฟ้าดินมีตาสวรรค์มีตาเรื่องนี้
ครับ
จึงถูกไขปริศนาออกมา พลเอก ไตรรงค์เขาบอกว่าเขาพร้อมฟ้องนะครับหากถูกพาดพิง
ครับ
ครับ
นะฮะไม่พูดอะไรมากคือสั้นๆว่า อย่าพาดพิง
ครับ
อย่าโยงเข้าไปเกี่ยว อีกคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแนะว่าตำรวจนั้นไม่ควรที่จะทิ้งประเด็นเกี่ยวกับการจ้างวานนะในช่วงที่ตำรวจพยายามปิดคดีเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าไม่ควรที่จะทิ้งประเด็นเกี่ยวกับการจ้างวานนะครับ เพราะลักษณะของการกระทำเหมือนมีการวางแผนไว้ค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าจะบอกว่าทั้งหมดนี้ทำเพื่อชิงทรัพย์ก็น่าจะเป็นเรื่องแปลก จึงอยากให้การสืบสวนสอบสวนทำอย่างตรงไปตรงมาคุณอภิสิทธิ์บอก อย่าทำไปในลักษณะที่มีการกำหนดธงเอาไว้
ครับ
ให้สรุปปิดคดีไปที่การชิงทรัพย์เพราะต้องค้นหาข้อเท็จจริงอย่างเปิดกว้าง โดยเฉพาะเมื่อผู้ลงมืออาจจะพูดถึงการจ้างวานอะไรต่างๆก็ต้องชัดเจน ควรหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วย นะก็แนะนำว่า มันอาจจะลึกกว่าที่ตำรวจคิดอยู่ตอนนี้ก็ได้
ครับก็อย่าปักธงฮะคุณอภิสิทธิ์ก็อย่าปักธงเกินไป
แล้วก็ คุณกรณ์เขาโพสต์ Facebook น่าสนใจเหมือนกันนะฮะอันนั้นแล้วก็มีทาง รัฐบาลเองรองนายกเฉลิมเนี่ยปรากฏว่าเขาก็เรียกให้มีการประชุมนะฮะ
ครับ
ผบ.ตร.ประชุมคุยกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็ ไม่ได้ แล้วก็ยืนยันอีกครั้งว่ารัฐบาลไม่ได้เกี่ยวข้อง รัฐบาลไม่ได้ทำไม่ได้วางแผนอย่าอุปมาอุปไมยให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย
ครับ
บ้านเมือง มีสามกฎ
ครับ
กฎธรรมชาติกฎหมายกฎแห่งกรรม
ใครพูดนะเนี่ย
คุณเฉลิมฮะ
คุณเฉลิมฮะ
โอ้คุณเฉลิมก็
คุณเฉลิมก็ให้นัยยะชัดเจนนะตรงนี้แต่ละฝ่ายคิดอย่างไรเกี่ยวกับคุณเอกยุทธ์ผมคิดว่ามันในสังคมบางทีคนไม่ค่อยพูดความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกตนเองแต่ว่ามันก็สะท้อนออกมา
เอาเป็นว่าผมคิดว่าฝ่ายที่ไม่เชื่อในการสรุปตอนนี้เนี่ย น่าจะเสนอหน่อยว่าอยากให้ทำอะไร
ครับ
นะครับมากกว่าเสนอแค่ว่าอยากปิดคดีนะเสนอขั้นตอนที่ควรจะทำที่
คือ
มันทำให้ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันและพวกคุณมั่นใจเองด้วย
มันมีสองลักษณะต่างกันคือสิ่งที่ตำรวจปักธงเนี่ยนะเขาจะตั้งข้อสันนิษฐานโดยปกติคือจะตั้งข้อสันนิษฐานการตายใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ
ตั้งไว้ 2-3 ธงแล้วเขาก็พิสูจน์
ครับ
ด้วยการหาหลักฐานอะไรมาประกอบแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาไปตั้งข้อปักธงแล้วไม่ยอมหาหลักฐานเลยฮะ
ฮะ
แล้วก็พยายามทำให้ทุกคนเชื่อ
ใช้ความเชื่อเป็นหลัก
ครับ
คือฝ่ายหนึ่งก็ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้บงการให้ได้
ฮะ
รัฐบาลก็พยายามยืนยันว่าเฮ้ยนี่มันไม่ได้เกี่ยว
ครับ
นะตำรวจเขาก็มีหน้าที่ในการหาข้อเท็จจริงไป
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะวันจันทร์อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
ฮะแต่ว่าคนที่ดูข่าวนี้บางคนเขาก็บอกว่าไม่อยากเจออะไรมากกว่านี้แล้วนะคือแบบมันอยู่ใน มันลงฝังลึกในสมองมากนะ ตื่นมาผมเมื่อเช้าผมละเมอเอาเอกยุทธ์ตื่นมาตี 5
โอ้โห
มาทำงานแทบจะไม่กล้าออกมาจากห้องฮะเดี๋ยวนะ ค่าซ่อนเงื่อนดูเนชั่นจัดให้
ครับ
ฮะ
คือสัปดาห์นี้นี่สงครามหน้าสื่อรายสัปดาห์มันมากนะฮะถ้าดูของเนชั่นเนี่ยเป็นเรื่องนี้ครับคือเรื่องใหญ่ใครอยากสนใจเรื่องคุณเอกยุทธ์ก็ได้มีรูปคุณเอกยุทธ์เก็บไว้ดูฮะ
ครับ
นะครับส่วนใครสนใจเรื่องทางธรรมก็มติชนฮะ
ค่าซ่อนเงื่อนเนี่ยอาจจะเป็นเงื่อนไขทางการเมืองไงฮะ
มติชน
คือนั่นคือนัยยะของการพาดหัวนี้
ครับ
ครับ
แล้วแต่มติชนเขาก็มาเรื่องธรรมะซึ่งอันนี้ก็ดีเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ครับก็แล้วแต่คุณจะซื้ออะไรเก็บเข้าบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ
นะฮะ
นะครับหรือว่าถ้าคุณจะไปอีกแนวครับอยากได้ทั้ง
มิตซูนะฮะ ครับ
แบบว่าผ้าเหลืองด้วย
ครับ
และเรื่องอื่นด้วยนี่ต้องโลกวันนี้ฮะ
อ๋อโลกวันนี้
โลกวันนี้ฮะ
เขาผมว่าเขาฉลาดดีครั้งนี้คืออันเนี้ยน่าจะขายได้ดี
ครับ โลกวันนี้ฮะ
เลือกข้าง
ครับ
หรือเลือกคลั่งกันแน่
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เขาหลุดจากกระแสหลักไป
คือ ไม่รู้เดี๋ยวคุณเล่นเรื่องเท่งเนี่ย
ปกติเขาจะทันเอกยุทธ์อย่างนี้ฮะมาแต่ว่างานนี้เขาเล่นเรื่องเท่ง
คือมีเรื่องเอกยุทธ์เล็กๆอยู่หน่อยฮะตรงมุม
ฮะเขาไม่อยากจะ ให้ความสำคัญมากเท่าแบบพาดหัวแล้ว
มาลุ้นอันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้คือถ้าซื้อไปแล้วบางทีคุณไม่รู้ว่าซื้อมาจากช่วงแบบเดือนไหนปีไหนฮะ
ไม่เป็นไรฮะอันนี้เป็น
คือสยามรัฐนะฮะ
อมตะครับเหมือนตัวสยามรัฐ
คุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณนะฮะ
ก็ยังอยู่ฮะ
ครับ
นะ
อ๋อคือพี่รื้อน้องยื้อ
คือมันมีกระแสปรับครม.ตอนนี้
อ๋อ
ครับ
ก็คงจะปรับนะฮะ
ก็เดี๋ยวมาลุ้นดีกว่าว่า
ไม่กระแส
ASTV เนี่ยจะมีปกอะไรในวันเสาร์
แต่ผมดูจากครม.เนี่ยแล้วผมดูจากการปรับแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่คุณทักษิณปรับแน่นอน
ซึ่งเราจะได้ดูกันในวันจันทร์
คือถ้าดูจากเมื่อก่อนสมัยคุณทักษิณปรับครม.ดูแต่ละทีเนี่ยฮะโอ้โห
จะ ใช่ฮะ
มันไม่มี
ไม่มีไม่ใช่สไตล์นี้แน่นอน
สรุปว่า
ยกเว้นคุณทักษิณจะเปลี่ยนไป คือมองว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเล่นแบบนี้
ไม่แต่คุณยิ่งลักษณ์เขาปรับครม.แบบนี้แหละเขานิ่งๆค่อยๆแบบระวัง
แต่ว่าตอนนี้คนที่เก้าอี้ร้อนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นคุณบุญทรงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
คุณบุญ อันนี้ก็น่าสนใจอาจจะเป็นคำถามถามแฟนรายการเรานะครับว่าครม.ตอนนี้เก้าอี้ใครร้อนที่สุด
ฮะ
นะครับผมว่าผมฟันธงตัวผมเองเนี่ยมีหนึ่งคุณบุญทรงแน่นอนสองคือคุณวรวัฒน์ ครับสามคือหมอประดิษฐ์
หมอประดิษฐ์น่าจะยังอยู่
แต่ถ้าหมอประดิษฐ์อยู่ก็ยังบู๊กันต่อนะฮะ
หมอประดิษฐ์อาจจะสายตรงใช่ไหมแต่ผมคิดว่าคน อาจจะเป็นเจ๊แดงก็ได้นะฮะ
ก็เดี๋ยว
ทั้งคุณบุญทรงทั้งคุณวรวัฒน์
โอ้
มาเป็นทีมนะฮะ
จริงๆแล้วคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์เนี่ยนั่งรัฐมนตรีได้ใช่ไหมมันไม่มี
ได้ฮะ
ก็ได้นะ
อะไรห้ามแล้วนี่
ได้ฮะ
ไม่มีฮะ
โอ้โห
แต่ว่าเหตุผลที่เอามาลงสสเนี่ยเพราะหวังว่าจะคุมสภานะฮะ
โอ้โหแต่สภาไทยก็มีปัญหาเยอะช่วงหน้าฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้าเราจะเข้าเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณวาสนาเพิ่มลาภและกก
กกต.
ครับ
ต.อีกหลายท่านที่
ครับ
หลุดจากคดีนะศาลฎีกา
ครับจบกันแล้วจบแล้ว
อุบัติภัยประสบภัยครั้งแรกจากโลกตุลาการพิวัตรฮะ
นะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะรายละเอียดช่วงหน้าฮะ
จะทำให้พวกเราเนี่ย
ถ้าคุณยังจำได้นะในการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2549 ตอนนั้นมีคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะพลตำรวจตรีเอกชัยวรุณประภานะครับ แล้วก็พลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภนะเป็นประธานกกต.มีคุณปริญญานาคชตรีคุณวีรชัยแนวบุญเนียนคุณวีรชัยเสียชีวิตแล้วนะฮะแล้วก็พลเอกจารุพัฒน์เรืองสุวรรณตอนนั้นเขาจัดการเลือกตั้งเสร็จแล้วมีในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาเรื่องของการที่ต้องเปิดรับ ผู้สมัครใหม่ ให้มีจำนวนครบนะฮะให้มีการเลือกตั้งรอบที่2ใน38เขตใน15จังหวัด แล้วตอนนั้นกกต.เนี่ยเขา ก็เปิดให้มีการรับสมัคร ให้ครบถ้วน นะครับเพื่อนะ
เรื่องนี้มันมีที่มาจากการที่ประชาธิปัตย์บอยคอตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ประชาธิปัตย์ความ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือรอบที่ประชาธิปัตย์ไม่ลง
ใช่
ถูกต้อง
สมัคร
ใช่
ใช่ไหมครับ
ประชาธิปัตย์คว่ำบาตรการเลือกตั้งนะฮะเพราะว่าไม่ไว้วางใจกกต.
ครับ
แล้วก็กกต.เขาก็เลยต้องเปิดรับสมัคร ให้ผู้สมัครมันครบนะสำหรับพรรคเล็กๆเพื่อที่จะได้จัดการเลือกตั้งได้นะฮะ
ครับ ครับรอบที่สอง
ครับ
เพื่อคราวนี้เพื่อผู้สมัครให้ผู้สมัครไทยรักไทยมีคู่แข่งพูดง่ายๆมันเพื่อที่จะได้ถูกต้องตามเกณฑ์เพราะว่าถึงเวลาพอมีการ ลงคะแนนเสียงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดไทยรักไทยชนะโดยได้คะแนน ไม่ถึง 20% เนี่ย
ครับ
แล้วไม่มีคู่แข่งเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย
ใช่
นะฮะโอเคคราวนี้ข้อกล่าวหาตอนนั้นก็มาจากคุณถาวรเสนเนียม
ซึ่งไม่ได้ลงเลือกตั้งด้วย
ไม่ได้ลงเลือกตั้งด้วยเนี่ย
ไม่ได้ไปแข่งอะไรกับเขาเพราะบอยคอตไปแล้ว
เขาไปร้องศาลว่าเนี่ยกกต.ทำผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
ปรากฏว่าศาลตอนนั้นเนี่ย โยนกกต.เข้าคุกฮะ
ครับ
คนไหนที่ลาออกก่อน
ตอนนั้นมีเงื่อนไขด้วยว่าถ้าไม่ได้เข้าคุกจริงเนี่ยนะฮะได้รับประกันตัวหรือรอลงอาญาเนี่ยนะ
ก็อดเข้าคุก
ก็ไม่โดน ไม่ต้องออกจากตำแหน่ง ก็ยังทำงานต่อไปได้
เพราะฉะนั้นต้องเหยียบคุก
ต้องเหยียบคุก
นั่นคือโจทย์ใหญ่
ใช่นั่นคือปักธง
แล้วตอนนั้นศาลก็วินิจฉัยว่าต้องเหยียบคุก
แต่ว่าศาล ฮะศาลก็ไม่รู้ยังไงฮะศาลก็เป็นไปตามที่ธงกระแสมันต้องเป็นอย่างนั้นก็คือเหยียบคุกจริงๆ
นะซึ่งนั่นก็เลย เกิดขึ้นเกิดวิกฤตการเมืองตอนนั้นเพราะว่าไม่มีกกต.ที่จะจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
นะคราวนี้
มันก็ไม่จบแค่นั้นด้วยเพราะว่านัยยะสำคัญคือเรื่องของการที่คุณไปกล่าวหากกต.และกกต.เขาหลุดมาตอนเนี้ยมันย้อนกลับไปมันเป็นเหตุผลที่นำไปสู่การรัฐประหาร นะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ตอนนั้นกกต.
ครับ
จัดการเลือกตั้งได้เนี่ย
ครับ
มันก็มีสสเข้ามาทำงานปกติ
ครับ
เหตุผลที่ประเด็นคือเราต้องไปโฟกัสที่ประเด็นที่ทำไมถึงไม่รอลงอาญาแล้วก็ไม่ให้ประกันตัว
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ไม่มีคนจัดการเลือกตั้งเนี่ยนะ
คุณทำให้มันเดดล็อกไง
เหตุผลของศาลตอนนั้นก็คือหากปล่อยตัวไปเพื่อจัดการเลือกตั้งตามที่ร้องขอเพราะว่าเป็นหน้าที่ของกกต.
ครับ
อยู่แล้วที่จะต้องร้องขอ ก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายอันใหญ่หลวง คืออ่านแล้วเนี่ยก็คือชัดเจนว่าศาลต้องการไม่ให้มีการจัดการเลือกตั้ง ประเด็นก็คือว่า
นั่นคือตุลาการพิวัตร
แล้วทางออกของสังคมคืออะไร ถ้าไม่มีการเลือกตั้งแล้วทางออกของสังคมคืออะไรตอนนั้นมันไม่มี
แต่ศาลกลับมองว่าการจัดการเลือกตั้งเป็นอะไรโดยกกตชุดนั้นอันตรายมาก
อันตราย ใช่
คือถ้าทำอย่างนั้นก็จบ
ใช่คือเหตุผลที่กกต.ต้องเวียนเช่นต้องประกาศให้มีการผ่อนผันให้ผู้สมัครรายเดิมในเขตอื่น
อืม
ซึ่งตอนนั้นประกาศเขตนั้นได้สสไปแล้ว
ครับ
สามารถไปลงสมัครอีกเขตหนึ่งที่ยังไม่ได้สส
ฮะ
ได้เนี่ยก็เพราะว่ามันไม่รู้จะจบยังไงมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้มันเสียงสสยังไม่ครบทุกเขตอ่ะมันประกาศมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
อ่า ครับ
ก็กกต.ก็มีหน้าที่ต้องทำให้บรรลุ
อืม
ครับ
มันก็เลยเป็นความจำเป็นเงี้ยนี่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจมากนะครับเพราะว่าโอ้โหคนเหล่านี้เนี่ยนะโอเคคุณจะไปว่าเขารับเงินทักษิณอะไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขามีหน้าที่ต้องทำการเลือกตั้งให้บรรลุ ถ้าคุณไปขัดขวางเขาตรงนั้นเนี่ยคือมันบีบให้ทุกอย่างมันเกิดมาตรา7หรือเกิดรัฐประหารขึ้น
ถูกต้องฮะนั่นคือสิ่งที่ศาลทำตอนนั้น
เพราะคือมันเป็นการไม่เอาการเลือกตั้งเลย
ซึ่งสิ่งที่ แย่กว่านั้นคือถ้าศาลใช้มาตรฐานนั้นหนึ่งศาลไม่มีทางออกอื่นให้ นะครับที่เดี๋ยวนี้เนี่ยศาลพยายามจะมีทางออกอื่นให้ในบางเรื่องแต่สองก็คือคุณไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกัน ในเรื่องความถูกต้องชั่วดีกับการทำรัฐประหาร
ครับ
คุณปล่อยให้ทำรัฐประหารแล้วเนี่ยแล้วคุณยังจะมาใช้เงื่อนไขอื่นๆในการไม่ทำให้การทำรัฐประหารผิดกฎหมายเนี่ย นะครับจนทุกวันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยคนซึ่งเรียนกฎหมายมานะครับเขียนรัฐธรรมนูญเองเป็นเจ้าหน้าที่เป็นศาลทั้งหมดเนี่ยยังมีท่าทีในการบอกว่าการทำรัฐประหารไม่ผิดกฎหมายและไม่ลงโทษคนทำรัฐประหารเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหน
คราวนี้หลักการทางกฎหมายที่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยมันก็ตอนนั้นก็ทะเลาะกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันนะฮะก็มันแต่ว่ามาจนถึงตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าศาลฎีกาเนี่ยก็ได้วินิจฉัยออกมาว่าสิ่งที่ ศาลขั้นต้นทำในวันนั้นเนี่ย ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับ คือศาลฎีกาเขาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเห็นว่าการกระทำของกกตเนี่ยจะเป็นความผิดตามมาตรา 24 ของพรบว่าด้วยกกต 2541 นั้นจะต้องเป็นการกระทำต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมืองแต่ข้อเท็จจริงคดีนี้ ได้ความเพียง